สวัสดีครับวันนี้แมตช์ที่ 3 ของโรงเรียนวัดลุ่มกับวัดสนามครับรวมกันนะครับเจอกับน้องๆเด็กวัดละหารครับในรุ่น 10 ขวบครับ นะฮะต้องขอบคุณกรรมการนะครับวันนี้ทำหน้าที่มา วันที่ 4 แล้วครับแล้วก็เด็กวัดลุ่มครับก็มาในชุดเดิมครับวันนี้ชุดสีสันสวยงามครับ วันนี้จะมีแต้มกับ เกมนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรับชมกันในสนามครับ นี่ฮะดูน้องใกล้ๆครับมา นี่ครับครูซิกกับครูออมครับกำลังเตรียมทีมเด็กๆครับรุ่นนี้10 ขวบครับ10 ปี
แล้วข้างหน้าก็มีแล้วสองฝั่งก็มีแล้วเพราะฉะนั้นตัวไหนที่ขึ้นมาข้างหน้าเรา
สอง
เอ้าได้เลย
มาครับก็มาดูเกมในสนามกันต่อครับ แมตช์ที่ 3 ของวัดลุ่มแล้วหลังจากพ่ายมา2แมตช์ติดครับ2แมตช์ที่เหลือนี่ต้องเก็บให้ได้ครับเพื่อที่จะ คว้าอันดับที่ 3 ครับของวันนี้ ไปแล้วครับวันนี้น้องนัทแล้วก็แม่เคลียร์ออกมาได้ ก็มาดูเกมกันต่อครับ ยกบอลยาวมาถึงเจ้าแม่สะดุดเท้าสะดุดบอลตัวเองครับ เจ้านัทก็ไปเคลียร์สกัดบอลออกไปได้ครับ แม่เจ้านัทเข้าไปเคลียร์บอลออกมาได้ อีกครั้งครับ มาเล่นกันอีกทีครับเจ้านัทกระชากบอลมาที่ริมเส้นเปิดไปแล้วแล้วก็ตัดให้โกเทน ลูกนี้โอ้ แม่ เสียดายเลยครับเจ้านัททำมาสวยครับ โอ้ป่าสวยครับเจ้านัทนี่ลูกนี้ทำถูกต้องเลยฮะ มาดูเกมกันใหม่ครับลูกนี้เจ้าเหนือตัดบอลออกมาได้ให้เจ้าโกเทนดึงบอลซ้ายพลิกมาให้นัทตัดสินใจมองแล้วก็ส่องเองครับลูกนี้มาทัดบอลหรือเปล่าเป็นบอลของผู้รักษาประตูครับโอเคแล้วเล่นออกมา ขยับอีกครั้งหนึ่งครับวัดละหารโดนเจ้าโกเทนบีบแล้วครับบีบเข้าไปแล้วครับ เจ้า แม่ดึงบอลสวยครับลูกนี้ขยากบอลไปที่ริมเส้นตัดออกมาจุดนัดพบมาตัดลึกไปหน่อยครับ ตันครับไปให้นัดแม่ไม่เข้าใจกันลูกนี้ นัดวิ่งไปโอ้โหขยันจริงๆเจ้านัดเนี่ย วิ่งทุกลูกเลยครับดึงบอลมาแล้วก็แทงบอลมาให้เหนือดึงบอลซ้ายดึงบอลขวาตัดไปโกเทนตัดเข้าซ้ายแล้วก็ยิงโอ้ แม่ใจร้อนไปหน่อยครับ ไปดูเกมกันใหม่ครับแหมยิ่งเล็กยิ่งมันยิ่งเตะยิ่งลงไปแล้วเจ้า โกเทนโดนดึงแล้วก็ตัดออกได้ครับแหม เห็นบอลสั้นๆมาไม่มีผู้เล่นเติมขึ้นไปแม่แกรีบเปิดไปไหนครับมาถึงนี่เลยฮะผู้รักษาประตูฮะกัปตันครับ ตัดบอลมาอีกครั้งขยับเล่น คึงบอลกระชากบอลแทงบอลแม่ก็ยังไม่ผ่านครับ ยกยาวมา ตัดบอลออกมาที่ ด้านข้าง เจ้านัดแม่ สปีดบอลเร็วฮะ หลงเองครับ โอเทนเข้าไปช่วยตัดเข้าซ้ายตัดเข้าซ้ายกดลูกนี้ประตูครับลูกนี้ โอ้ไม่มองเจ้านัดครับเจ้านัดยออยู่หลังจากลุกล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ ตัดไป ไม่ผ่านครับเป็นบอลของวัดลุ่ม เล่นมาสองคนครับ เหนือกับโกเทนตัดบอลมาเจ้านัดสปีดช้าไปนิดนึงแต่ทันบอลครับลูกนี้แม่โดนเขี่ยออกไปจากวัดละหารครับ ดึงบอลมาอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ผ่านวัดละหารตัดบอลโดยเจ้าเหนือ เลี้ยงมา3 2 3 1แม่ดึงบอลรอเพื่อน วัดลุ่มกับวัดสนามสองวัดขยันครับวันนี้ อย่างชุกชิกตัดบอลมาให้โกเทนโกเทนโดนตัดมาเจ้าเหนือแม่ก็โดนหลบบอลครับลูกนี้กะจะดัก แล้วก็หลุดไปถึงตัวสุดท้ายตัดมาเบอร์3แม่บอลมันสูงไปหน่อยครับ เจ้านัดมองอะ หมอแทงทะลุช่องเจ้าเทนไปแล้วซ้ายเจ้าเหนือเติมเจ้าเหนือเติมแม่เจ้าเหนือเติมไปแล้วแบบถ่ายช้าไปหน่อยครับ แล้วก็ไปถึงเจ้านัดเจ้านัดดึงบอลหลบ2หลบ3ไปถึงตัวสุดท้ายแล้วก็เคลียร์ออกมาวัดละหาร ยกบอลมาด้าชาร์จไม่ทันครับลูกนี้มา บอลตามหลักเลยครับเข้าไม่ถึงบอลครับ เจ้าเหนือ วัดละหารได้บุกขึ้นมาบ้าง แล้วก็บอลยังอยู่กลางสนามแม่แข็งจริงครับตัวนี้แล้วก็ตัดบอลลงไปได้ครับ เบอร์3ตัดมาโกเทนแม่บอลมันแรงไปหน่อยครับถึงมือผู้รักษาประตูโยนบอลยาวมา เจ้าตันหลุดแล้วตัวสุดท้ายแล้วก็เบียด แม่เอาไม่อยู่ครับเบอร์14ตัดบอลคืนไม่เพื่อนแต่โดนสกัดออกของวัดลุ่ม เริ่มเล่นที่เส้นข้างง่ายๆครับ จับแล้วตั้งตั้งแล้วคางดึงบอลไปด้านหลังโกเทนโกเทนตามครับ ล็อกบอลหลบมาได้เจ้าเหนือเคลียร์เจ้านัดกระชากมาที่ขวาดึงอีกทีจ่ายแม่จ่ายเบาไปนิดนึงเจ้าเหนือไปเอาบอลทำให้โกเทนโกเทนไปแล้วโกเทนไปแล้วแล้วก็โอ้ แม่ มันหน้าประตูไปหมดครับ โยนยาวมา อ้าวหลุดแล้วครับทีนี้เป็นโอกาสบ้างแล้วก็ บล็อกบอลได้ครับแม่ เจ้าตันครับช่วยชีวิตได้ครับ เจ้าตันครับแบบเบอร์3ช่วยชีวิตเพื่อนได้ หลังจากบุกเพลินเป็นบอลบุกของวัดละหารบ้าง แล้วก็ยังบอลเขี่ยวมายกให้เพื่อนเบอร์3ดึงบอลไหลบอลมาโกเทนตามโกเทนตาม แม่เป็นบอลของวัดลุ่มครับ ทัดบอลออกครับไปให้เจ้าเหนือเจ้าเหนือมองขึ้นโกเทนโกเทนแม่มันสั้นไปครับ ยกบอลยาวมาตัวสุดท้ายของวัดละหารครับ มองเพื่อน มองเพื่อน มองเพื่อนแล้วก็เจ้าเหนือตัดได้ไหมเจ้าเหนือตัดได้แม่ฟาวลูกนี้ แม่ผู้รักสินครับ ไม่ได้เปรียบตัดให้ฟาวฮะ ผู้ตัดสินให้สัญญาเจ้า นัดมาถึงได้อ้าวโอ้โห ครึ่งสนามครับแม่ หล่อเลยครับเอาจนได้ครับเจ้านัดครับแม่ดูท่าแกดีใจครับ โอ้ผู้รักษาประตูก็ไม่คิดว่าจะถึงครับ มาดูเกมกันใหม่ครับยังเหลือเวลาอีกน้อยนิดครับ แม่บุกเลยครับวัดลุ่มวัดสนามนะครับสองทีมรวมกันครับวันนี้ ตัดมาเจ้านัด 2-1 ครับ 2-1 2-1 แล้วก็โอ้ ไปใหม่ครับ แล้วก็ มาแล้วก็ จ่ายให้เจ้าโกเทนโกเทนตัดมาเหนือยิงเองลูกนี้ มาเจ้าไปแล้วครับแก้ตัวแก้แล้วก็โก สาวๆดีใจครับสาวๆมันลุ่มดีใจครับ แม่ ทีมหญิงดีใจแทนน้องๆครับ ไปใหม่ครับไปใหม่ไปใหม่เขี่ยวออกมาได้เจ้าเหนือ เปลี่ยนเอาชุด8 ขวบลงมาครับนึกว่าจะทำอะไรเอาเปลี่ยนเอา8 ขวบลงมา8 ขวบ8 ขวบโอ้ย เล่นอย่างนี้แม่ แกเก็บกดครับนี่8 ขวบอะ ไม่ได้ลงอะเพิ่งได้ลงเมื่อกี้เนี่ยพอดีพี่เขายิงได้ครับได้ลงอะ เอา8 ขวบลงมาแล้วก็8 ขวบโอ้ เด็ก8 ขวบแม่ไม่เป็นไรครับลงสนาม ไม่เป็นไรครับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับยังมีเวลาอยู่นิดนึงครับให้เด็กได้อยู่ในสนามแล้วก็กัปตันยังก็8 ขวบครับลูก ยกบอลยาวมาต้องบอกว่าเด็ก58นะครับไม่ใช่8 ขวบครับต้องขออภัยด้วยครับเด็กพศ58ครับ9 ขวบ ดึงบอลนะดึงบอล ขยับมาแล้วก็ จ่ายไหมจ่ายไหมไม่จ่ายครับลูกนี้ แล้วก็ หลุดได้ครับ นี่เสกเคี้ยวมาได้ครับ ขยับอีกครั้งหนึ่ง เคลียร์อีกที เป็นบอลของวัดละหารครับ เจอเด็ก8 ขวบเจ้าโด้ครับพศ58ครับ หมดเวลาการแข่งขันครับแม่3 แต้มแรกของวัดลุ่มครับ <laughs> นี่ครับน่ารักน่ารักอย่างนี้ครับตัวไล่เลี่ยกันสูสีครับแหม super save หลายลูกครับแหม ประตูนี่สุดยอดเลยครับ นี่น้องๆครับได้เล่นกันนะทุกคนนะได้เหนื่อยครับ เดี๋ยวพบกันครับ มาแล้วครับมาตบมือด้วยครับมานี่ตัวสุดท้ายลูกโค้ชครับคนนี้